หินทรายนะคะ ถ้าจะจำไม่ผิดนะคะ ก็ก็จะเห็นเป็นรูปภาพนะคะ ของเทวดาแล้วก็มีพระนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จปรินิพพานนะคะ ซึ่งการแกะสลักที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นการแกะสลักซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพระที่เห็นอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เป็นพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะ แล้วก็จะมีเทวดาต่างๆนะคะ ซึ่งมาที่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานกันตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จโปรดนะคะไม่แน่ใจกับภาพเหมือนกันว่า <laughs> น่าจะเสด็จโปรดออกอสอนนะคะ พระพุทธเจ้านะคะ หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งก็ออกสอนนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นต้นมะขามนะคะ น่าจะหลายสิบปีแล้วนะคะ ก็ก็ขึ้นมาก็คือทางวัดก็คืองดสูบบุหรี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำมากๆเลยทำให้อากาศไม่ร้อนนะคะเอ่อที่ที่ฉันมาที่นี่นะคะ ก็ที่แอดมินมานะคะ ก็จะเป็นสถานที่นะคะ เกี่ยวเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นสวนสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสวนสวยของวัดภูม่านฟ้าของเรานะคะ ก็วัดภูม่านฟ้าของเราก็จะเป็นวัดที่สร้างปราสาทหิน ซึ่งสร้างสามชั่วอายุคนสำหรับวัดภูม่านฟ้านะคะ ใครอยากรู้ประวัติอะไรที่แบบเยอะๆนะคะ ก็สามารถติดตามธรรมหลวงพ่อแดงที่ช่องชมวัดฟังธรรมได้นะคะ เราก็จะลงคลิปเป็นธรรมะขององค์หลวงพ่อแดงนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นหินหินทรายนะคะ ถ้าจะจำไม่ผิดนะคะ ก็ก็จะเห็นเป็นรูปภาพนะคะ ของเทวดาแล้วก็มี พระนะคะ ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จปรินิพพานนะคะ ซึ่งการแกะสลักที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นการแกะสลักซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพระ ที่เห็นอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เป็นพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะ แล้วก็จะมี เทวดาต่างๆนะคะ ซึ่งมาที่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานกันตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะ เจอนะคะ ซึ่ง เป็น พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จโปรดนะคะ ไม่แน่ใจกับภาพเหมือนกันว่า <laughs> น่าจะเสด็จโปรด ออกอ สอนนะคะ พระพุทธเจ้านะคะ หรือว่าเป็น พระโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งก็ ออกสอนนะคะ เทวดานะคะ น่าจะเป็นเทวดา เสด็จโปรดเทวดานะคะ แล้วก็หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็ เสด็จโปรดนะคะ บนสวงสวรรค์ด้วยกัน นี่ก็เป็นรูปแกะสลัก นะคะที่เห็นหินที่เห็นอยู่นะคะ น่าจะ วางอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นการแกะสลักที่วิจิตรการตามากๆเลย นี่ก็จะเป็นการแกะสลักตรง จุดนี้นะคะ วิจิตรการตามากๆ นี่น่าจะวางแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเดินผ่านนะคะ ส่วนนี่ก็จะเป็น หลังจากที่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ท่านได้บำเพ็ญทุกขกิริยา เพื่อที่จะให้ ได้หลุดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็จะมีแบบ มีคนมาดีดพิณ นะคะ หรือว่ามี เอ่อเพื่อที่จะ ไม่ให้ท่านได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ตรงจุดนี้นะคะ นี่ก็เป็นการ แกะสลักหินที่ ปาณีตมากๆเลย ทางอาจจะแฉะนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆเดิน นี่ก็ ที่เห็นอยู่นะคะ อีกรูปภาพหนึ่ง ก็จะมีเป็น พระพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง พระพุทธเจ้า น่าจะเป็น พระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดปางหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดปางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่แกะสลักอยู่บนหินทราย ก้อนใหญ่ตรง สวน หน้าองค์หลวงปู่หินนะคะ ก็เป็นการแกะสลักที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็ข้างล่างก็เป็นหญ้านะคะ น่าจะเป็นเจ็ดปางนะคะ ซึ่งเราได้ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกัน แล้วก็ บริเวณนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ งดสูบบุหรี่ สำหรับบริเวณนี้นะคะ งดสูบบุหรี่ห้าม นะคะ ห้ามสูบบุหรี่ ก็จะเห็น คนงานมาตัดหญ้ากัน นี่ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนอีก สถานที่หนึ่ง ซึ่งเราก็ได้เห็นนะคะ สวนนะคะ แล้วก็จะมี ใบหน้านะคะ องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คือแกะสลักได้แบบ สวยงามมากๆเลย เพราะว่าการแกะสลักหินนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับ ท่านที่จะ เป็นช่างนะคะ แล้วก็มาแกะสลักหินนะคะ ซึ่งหินที่ใช้นะคะ ใช้เครนยกนะคะ ไม่แน่ใจว่าองค์หลวงพ่อท่านเอาหินมาจากไหนนะคะ ก็ใช้เครนยกมานะคะ เพื่อที่จะมาวางนะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นภาพพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง ภาพพุทธเจ้าน่าจะเป็น ที่แบบ ตรัสรู้แล้วนะคะ แล้วก็ไปโปรด ไปโปรดพระยุรญาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เห็นมีเป็นแบบมีผู้หญิงด้วย ไปโปรดพระยุรญาติหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกรูปภาพหนึ่ง ซึ่งเราก็ พาทุกท่านได้มาชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนสวยล่าสุด สวนสวยล่าสุดนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ ทางนี้นะคะที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นทางพุ่ม พุ่ม พุ่มเฟื่องฟ้าที่เราก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปสักการะองค์ ที่ปราสาทองค์หลวงปู่หินนะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีหลวงปู่หิน ซึ่ง เป็นหลวงปู่ที่ เป็นหลวงปู่หินที่ ทุกท่านที่มานะคะก็จะมาสักการะองค์หลวงปู่หินกันนะคะ นี่ก็เป็นประวัตินะคะเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะซึ่งเราก็ได้เห็นกัน ตรงจุดนี้ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่บางภาพก็ เราอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง สำหรับ องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ว่า แต่ละภาพนะคะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก็นี่ก็คือเอ่อล่าสุดนะคะของวัดภูม่านฟ้านะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่องชมวัดฟังธรรมนะคะแล้วก็จะอัปเดตวัดภูม่านฟ้าให้ทุกท่านนะคะได้ชมกันเรื่อยๆเลยวันนี้ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ